สวัสดีครับ สวัสดีกับเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องไร่เคลือบมงคลเกษตรผสมผสานนะครับ วันนี้ เรามาเจอกันในช่วงเวลา ประมาณบ่ายสามโมงได้นะครับเพื่อนๆก็แดดค่อนข้างที่จะ แรงอยู่นะครับ วันนี้เนาะไม่มีฝนนะครับ ทั้งที่เป็นหน้าฝนนะครับเพื่อนๆแต่ปีนี้ก็คือแรงมากเนาะ อ่านะครับ เดี๋ยวมาเข้าเรื่องของเราวันนี้นะครับ ที่ที่ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นะตรงนี้ก็คือเป็นต้นตอฝรั่งขี้นกนะครับ อ่าฝรั่ง อ่าที่มีอยู่ตามตามบ้านเรานี่แหละครับเป็นฝรั่งขี้นกอะเนาะ ที่เราเคยกินกันตอนเด็กๆนั่นแหละครับก็เก็บมานะครับเก็บมา ก็มาล้างนะครับทำความสะอาดเอาเยื่อที่หุ้มเมล็ดเขาออกนะครับแล้วก็ผึ่งลมไว้ให้แห้งเนาะแล้วก็เอามาบ่ม นะครับมาแช่น้ำ แช่น้ำแล้วก็บ่มไว้นะครับ บ่มพอเขาได้ที่ก็คือเขาจะเริ่มพองตัวเราก็เอามาเพาะใส่ถาดนะครับซึ่งเคยทำคลิป ไว้ให้เพื่อนๆได้ดูอยู่นะครับผมใน ในช่องไร่เคลือบมงคลเราเนี่ยครับวิธีการเพาะเมล็ดฝรั่งขี้นกเนาะอ่านะครับวันนี้ก็คือ ต้นเขาเนี่ยก็โตแล้วนะครับเพื่อนๆพอที่จะทำการเปลี่ยนยอดได้แล้วนะครับนี่ ครับต้นค่อนข้างที่จะ โตแข็งแรงสมบูรณ์ นะครับ ก็ขนาดนะครับไซส์ที่เราจะเอาไปทำการต่อยอดได้เนี่ยก็จะ ประมาณตะเกียบนะครับเพื่อนๆ ตะเกียบที่เราทานสุกี้กันนะครับ ให้ดูครับ <coughs> เนี่ยครับ ถ้าเทียบกับนิ้วของผมนะครับเพื่อนๆนี่ครับก็คือ ต้นขนาดเท่ากับตะเกียบนั่นเองแล้วก็สามารถที่จะเอาไปต่อยอดได้แล้วนะครับ อ่านะครับมาพูดถึงว่าทำไมต้องเอาต้นตอนะครับไป ทำอย่างนี้ด้วยตอนกิ่งไม่ดีเหรอนะครับตอนกิ่งก็ดีเหมือนกันนะครับก็ดีเหมือนกันเนาะสำหรับฝรั่งเนี่ยก็จะมีอยู่ หลายสายพันธุ์นะครับ บางสายพันธุ์นี้ก็จะตอนกิ่งก็จะออกรากไวนะครับ ตอนกิ่งก็ดีครับออกรากไวแล้วก็ให้ผลผลิตไวเนาะ อ่า ก็คือจะมีสายพันธุ์บางสายพันธุ์ก็คืออย่างเช่นหงเปาสืออย่างเงี้ยครับ ที่เป็นสายพันธุ์หนักเนาะเขาก็จะออกรากช้านะครับต้องใช้เวลาในการตอนกิ่งประมาณสามเดือนสี่เดือน ห้าเดือนแล้วแต่ว่าเราจะมีน้ำยา เร่งรากแล้วก็มีปัจจัยเรื่องของความชื้นอะไรเงี้ยมาเกี่ยวด้วยนะครับก็คือมันจะใช้เวลา นานนะครับในการที่ เราจะไปตอนกิ่งนะครับ อ่านะครับ แล้วก็ ต้นตออย่างนี้นะครับ มีข้อดีก็คือว่าต้นเขาเนี่ยจะมีรากแก้วนะครับเพื่อนๆจะมีรากแก้ว แล้วก็สามารถที่จะมีอายุ ได้นานขึ้นนั่นเองนะครับได้นานขึ้น รากเขาก็จะหากินได้เยอะนะครับสมบูรณ์ ต้นเขาจะมีอายุนานนะครับเพื่อนๆเนี่ยครับ ก็คือวันนี้เรามีต้นตอเรียบร้อยแล้วเนาะก็เลย อยากจะพาเพื่อนๆมาลองทำการ เปลี่ยนยอดนะครับ เปลี่ยนยอดจากต้นตอฝรั่งขี้นกนี่แหละครับ ว่ามีวิธีการอะไรยังไงบ้างนะครับ นี่ผมก็เพาะไว้ เยอะอยู่นะครับก็ประมาณ พันต้นได้นะครับเนี่ยตรงเนี้ยก็จะมีต้นที่สมบูรณ์บ้างนะครับ ต้นที่เล็กบ้างนะครับก็ เฉลี่ยแล้วก็น่าจะเหลือสักประมาณ เจ็ดแปดร้อย ต้นนะครับที่สามารถที่จะ เปลี่ยนยอดได้นะครับแล้วก็ ยังมีในถาดเพาะอีกนะครับน่าจะเป็นพันกว่า หรือ สองพัน นั่นแหละครับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้เอาลงถุง ถุงชำนะครับ นี่พวกนี้ก็ต้นเล็กอยู่ครับเพื่อนๆ ต้นเล็กอยู่ยังไม่ ยังไม่พอที่จะ ไปต่อยอดเนาะ ป่ะทีนี้นะครับผมพาเพื่อนๆไปทำการ ต่อยอดฝรั่งกันดู อ่านะครับเพื่อนๆตอนนี้เราก็มาเข้าร่วมกันละนะครับ เข้าร่วมกันละเดี๋ยวมาดูอุปกรณ์กันก่อนนะครับ สิ่งแรกเลยก็คือต้นตอฝรั่งขี้นกนะครับที่เราเตรียมไว้เนาะ นี่นะครับต้นแบบ สวยมากนะครับแข็งแรงสวยมากเลยครับเพื่อนๆ แล้วก็จะเป็น กรรไกรตัดกิ่งนะครับกรรไกรตัดกิ่งแล้วก็จะเป็น เชือกฟางนะครับ แล้วก็จะเป็น มีดคัตเตอร์นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งอย่าง ก็จะเป็น ยอดนะครับยอดฝรั่งเนาะที่เราสายพันธุ์ที่เราต้องการนะครับเพื่อนๆของผมนี้ก็จะเป็นสายพันธุ์ซีกัวปาร่านะครับ เป็นฝรั่งไส้แดงนะครับฝรั่งไส้แดงแตงโมเนาะ อ่านะครับ แล้วก็อย่างหนึ่งก็คือถุงถุงอบนะครับถุงอบ ก็มีขนาดที่ใหญ่หน่อยนะครับถุงถุงอบถุงใสเนาะ อ่านะครับก็มีแค่นี้อุปกรณ์เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันเลยนะครับ ความสูงนะครับความสูงตรงนี้ ก็เอาประมาณสัก คืบหนึ่งนะครับ คืบหนึ่งก็นี่แหละผมก็จะใช้ไอตัวกรรไกรนี่แหละครับวัดขนาดเนาะความสูงก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อน ตัดใต้ข้อนะครับเนี่ยครับเห็นไหม เห็นข้อตรงนี้ไหมครับเพื่อน ก็ตัดใต้ข้อนะครับ นี่แค่นี้ จากนั้นนะครับเราก็ใช้คัตเตอร์นะครับ บากเข้าไปนะครับให้ให้เป็นร่องอะเนาะ นี่ครับบากเข้าไปตรงกลางนะครับเพื่อน เห็นไหมเอ่ย นะให้ดูนะดูชัดๆไปเลยนะครับ เนี่ยครับ ตรงกลางเนี่ยนะครับ อืมผ่าไปครับ ก็ระวังมือด้วยนะครับเพื่อนๆขั้นตอนนี้ ก็จะเอาลงไปประมาณ นี้ก็พอครับ เห็นไหมเลย ก็จะประมาณเนี้ยมีคัตเตอร์นะครับ ประมาณนี้แหละนะครับ โอเคต่อมานะครับ ก็จะมา เฉือนนะครับให้เป็นปากฉลามเนาะ เฉือนยอดนะครับให้เป็นปากฉลามยอดที่เราจะเอามาต่อนะครับก็คือจะเป็นยอดที่เขียวนะครับ ยอดเขียวที่ ที่เขียวแบบแก่ๆหน่อยนิดนึงนะครับหรือว่ามีน้ำตาลแทรกมาอย่างเงี้ยก็โอเคนะครับ อ่ะเราใช้ยอดนี้ ก็เฉือนปากฉลามนะครับเพื่อนๆ นะ เฉือนเลย ตรงนี้นะครับเฉือนตามแนวนี้นะ เฉือนให้เป็นปากฉลามนะครับ พยายามเฉือนให้แบบ เสมอกันนะครับทั้งสองข้างนะครับเพื่อนๆ นี่เห็นไหมครับ ก็จะเป็น แบบนี้เนาะ อ่านะครับเรียบร้อย ต่อมาแล้วก็เอายอดนะครับมาเสียบเลย กล้องซูมหรือเปล่าไม่รู้นะครับเพื่อนๆเนี่ย แล้วก็เสียบลงไปนะครับ ประเด็นสำคัญนะครับในการต่อยอดก็คือ จะต้องให้แผลเขานะครับสนิทกันที่สุดเนาะ เนี่ยครับ ตอนเฉือนนะเนาะต้องให้แผลเขาแบบว่า เรียบนะครับแล้วก็มาเสียบตรงเนี้ยให้มันแผลเขาเนี่ย สนิทกันที่สุดเลยนะครับ ก็คือเปอร์เซ็นต์การติดก็จะเยอะขึ้นนะครับเพื่อนจากนั้นใช้เชือกฟางนะครับรัดเพื่อที่จะให้เนื้อเยื่อเขาเนี่ยประสานกันได้ดีขึ้นนะครับ แล้วก็มัดให้แน่นเลยนะครับ อ่านะครับผม แค่นี้เองนะครับ เรียบร้อยแล้วในการต่อยอดฝรั่งนะครับ เปลี่ยนต้นตอฝรั่งขี้นกนะครับ ให้เป็นสายพันธุ์ที่เราต้องการเนาะ เนี่ยครับ แค่นี้เอง เดี๋ยวเราก็จะเอาไปอบนะครับ ในถุง อบในถุงนะครับ ประมาณ ยี่สิบห้า วันนะครับ ระหว่างนั้นเราก็ดูไปด้วยเนาะว่าใบของเขาเนี่ย เขียวอยู่หรือเปล่านะครับ ถ้าใบของเขาเขียวอยู่ในสภาพอย่างนี้ ก็คือเปอร์เซ็นต์การติดเนี่ยก็จะมีเยอะเนาะ อ่านะครับ แค่นี้เองนะครับ อ่าแค่นี้นะครับ จากนั้นก็เสียบเข้าไปเลย อ่านะครับ ก็พยายามให้แผลเขาเนี่ย สนิทกันมากที่สุดนะครับเพื่อนๆ อืมนะครับ เรียบร้อยก็ใช้เชือกฟางนะครับ รัดอีกทีหนึ่งเนาะ เพื่อที่จะให้แผลเขาเนี่ย สนิทกันมากขึ้นนะครับ อ่ะแค่นี้เองนะครับ เรียบร้อยละ แล้วเราก็จะนำ ต้นที่ต่อยอดแล้วนะครับ ไปเข้าถุงอบนะครับเพื่อนๆ ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบห้า วันเนาะ เราค่อยมาดูกันว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไงนะครับ จะ ติดไหมเนาะ อ่านะครับอ๋อ ก็คือต้นตอนี้เราก็เอาไป ไปแช่น้ำก่อนนะครับเพื่อนๆ เนี่ยครับ ต้องให้ต้นตอเขาเนี่ย ดินเนี่ยเปียกก่อนนะครับ แช่น้ำแล้วก็ปล่อยให้เขาแบบ อ่า อะไรอะ ปล่อยให้เขาแบบให้น้ำครับ เขาหายออกไปก่อนสักพักหนึ่งเนาะ ค่อยเอามาต่อนะครับ แล้วก็เอาเข้าไปอบนะครับเพื่อนๆ โอเค แค่นี้เองนะครับ การเปลี่ยนยอดนะครับก็มีข้อดีหลายอย่างนะครับ ก็จะใช้เวลาในการ ต่อยอดเนี่ยก็ประมาณ ยี่สิบห้า วันนะครับ แล้วก็ ทำการดูแลเขาไปอีกให้เขาแตกยอดอะไรเนี้ยก็ใช้เวลาประมาณสัก สี่สิบ ห้า วัน ห้าสิบ วันประมาณนี้นะครับ ก็สามารถที่จะเอาไปปลูกลงดินได้เลยนะครับเพื่อนๆ แล้วก็ต้นเขาเนี่ยก็จะ แข็งแรงนะครับ เพราะว่าเขาจะมีรากแก้วนะครับ พอมีรากแก้วเนี่ยพร้อมที่จะ หาอาหารได้เลยครับเพื่อนๆเนาะ ก็เป็นวิธีหนึ่งนะครับที่เราสามารถที่จะลดต้นทุนได้นะครับในการซื้อ ต้นพันธุ์เนี่ยผมก็ซื้อต้นพันธุ์มา แค่สองต้นนะครับเพื่อนๆเพราะว่าต้นพันธุ์ก็ค่อนข้างที่จะแพงอยู่นะครับ เราเอามาปลูกไว้สัก สี่ห้า เดือนเนี่ยนะครับบำรุงด้วยปุ๋ยไนโตรเจนเนี่ยก็คือ ก็จะได้ยอดออกมาค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ แล้วก็ ระหว่างนั้นเราก็ทำการเพาะเมล็ด เมล็ดฝรั่งขี้นกไว้นะครับ เนี่ยครับเราก็สามารถที่จะ ต่อยอดได้นะครับ แล้วก็ปลูกเองได้นะครับ เผลอๆก็ทำขายได้ด้วยเนาะของผมนี่คือผมจะทำขายนะครับเพื่อนๆ ก็จะมีฝรั่ง ที่ที่สวนที่ไร่ของเราเนี่ยก็คือจะมีแตงโมนะครับซีกัวพลานะ แล้วก็มีเฟิร์นหงมี่นะครับ มีหงจ้วนสือ มีกิมจูนะครับ แล้วก็มีหงเปาซือด้วยนะครับเพื่อนๆเนี่ย ก็ นี่แหละครับ ก็สามารถที่จะทำต่อยอดให้เราได้เนาะต่อยอดเพื่อที่จะขยายพันธุ์นะครับ ขายได้เงินอะไรประมาณนี้เนาะในการทำ ฝรั่งนะครับ ก็มีหลายช่องทางที่เราสามารถที่จะ ที่จะทำเงินได้นะครับ จากฝรั่งเนาะก็ลองศึกษาดูนะครับยังไงนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆในการทำเกษตรแบบผสมผสานอย่างนี้เนาะไร่เคลือบมงคลของเราก็มีทำฝรั่งนะครับ เป็นหลักแล้วก็มีส้มโอนะครับ เป็นหลักแล้วก็จะมีพืชอีกหลายอย่างเลยผสมผสานกันไปเนาะยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับเพื่อนๆโอเค วันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมเดี๋ยววันนี้ลาไปก่อนนะครับเพื่อนๆสวัสดีครับ